สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องเมนทควัตนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเบเบด อี พี สองที่เราทำตามสัญญาไว้ครับ ตัวที่เราสัญญาไว้ก็คือ ขอดูก่อนนะ ชิโนบิชาโด กับ ฟินิกซ์ไรเดอร์ นี่ครับก็ก็เป็นสองตัวนี้ ตอนนั้นอ่ะผมลืมใช้เอ่อ ที่จับ สายก็ใช้เป็นสายเก่า ตัวชุดก็ใช้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ ใช้สี ดำแดง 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 นี่ ก็เป็นประมาณนี้ที่ของที่เราจะใช้ นี่ครับ ในการเล่นเบเบวันนี้ ก็มีวันนี้ไปไปเล่นกันเลย ขอประกอบกัน อึ๊บ จึ๊บเรียบร้อยครับ ผมขอเปลี่ยนด้านกัน ผมผมดันใส่ข้างที่ผมไม่ถนัด เรียบร้อย three two one go โอ้โห แรงจัง โอ้ชนะเป็นที่เรียบร้อย ไป ฟินิกซ์ไรเดอร์ชนะละ ฟินิกซ์ไรเดอร์ก็ยึดจุดศูนย์กลางตีตรงนั้นก็ยึด สองตาที่สองครับ three two one โอ้ย ไปนะครับอืม ฟินิกซ์ไรเดอร์จะเอาชนะได้ไหม ตัวที่ชนะครั้งที่แล้วเอา เอาเออ เออ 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 อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยจะตายจะเสียชีวิตไหมครับ เอา เอาเอา ฟินิกซ์ไรเดอร์เป็นฝ่ายชนะอีกแล้ว ไป three two one go เหมือนตอนนี้ฟินิกซ์ไรเดอร์จะแพ้ครับ ดูจากทรงแล้ว เพราะว่า stamina น่าจะหมดก่อน เออ นี่ครับ Phoenix Rider Phoenix Rider ก็เกือบ ก็ อีกตาเดียวก็จะชนะครับ แต่ถ้า Phoenix Rider ชนะทางนี้ก็คือจะชนะไปเลย ตอนนี้ไม่มีออมมือครับ Phoenix Rider บอก ดังนั้นเอามือให้ นี่เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวตัว เดี๋ยวตัวต่อไปเราก็จะมาแข่งกับ ขอคิดก่อนนะทุกคน ผมจะเอา Ghost Circle มาสู้กับ Phoenix Rider ครับ เราจะมาต่อสู้ อี พี สามนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โชคดี อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ